อยู่มันที่หายไป
นี่ไงเขากำลังเขาหยิบกระเป๋าเจียนั่นไงเออ
ที่ ใช่ครับ เนี่ยครับที่เขาได้
เขาหยิบเลยนะ
แต่เรารู้ตัวเหมือนกันนะตอนหันหลังเดี๋ยวดู
เขาก็เดินออกไป
ใช่แล้วเขาเดินออกไปแล้วก็จะมีทีมเขาคนคนนี้ใส่กับ
อ๋อไอกระเป๋าสะพายเป้
สะพายกระเป๋าใช่ครับเป็นทีมครับ
จ้าเอ๋มามามา เดียวใช่ไหม
ค่ะ
นี่เป็นหมายจับ ของศาลจังหวัดร้อยเอ็ดลงวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ด้วยเราชื่ออะไรที่นั่นทางสาวอะไรพัฒมน
เราพัฒมนใช่ไหม
เชียงคุณพจน์
ค่ะ
นะกระทำความผิดฐานฉ้อโกง
ไม่ใช่ค่ะพี่
ที่ทำคดีไว้เยอะเลยอายุเท่าไหร่เนี่ยทำไมเดินสายเนี่ย
เราดูหมอด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เพราะหนูว่าแบบมีหมูด้วยมีอะไรด้วย
ดูที่ไหน
อู้หลายคนพี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เจาะจงแค่คนเดียวค่ะ
หืม เนี่ยหมอบอกเลยเนี่ย
ฮะ
หกโมงเย็นเนี่ยให้ออกจากห้องเนี่ย เอาเรื่องแรกก่อนเนี่ยพวกเนี้ย ที่เขายึดได้เนี่ยมีการแจ้งความเนี่ย ทำไมมาอยู่ที่เราอ่ะ
อันนี้เป็นของเพื่อนค่ะแล้วหนูก็เอามาใช้เพราะว่าเพราะว่าหนูก็เออเห็นมันไม่ใช้
แล้วอย่างนี้ถ้าเราไม่ได้ทำจริงอย่างผู้เสียหายก็ต้องมารู้จักเราดิเพราะว่าก่อนที่จะแจ้งข้อหาอะไร เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องตรวจสอบสืบสวน
ค่ะ
มันน่าตกใจผู้เสียหายนี่ถือว่าเยอะมากนะมีล้วงกระเป๋าด้วยเหรอ
อืม ไม่เขาบอกว่ามีหนูในนั้นหนูไม่รู้ว่าใช่พวกนี้ด้วยหรือเปล่าอันนี้หนูไม่ทราบเพราะบางคนหนูไม่รู้จัก